เมืองพิลอูลวิล ประเทศพม่าครับ
น้ำมันจะไหลลดหลั่นกันลงมาด้วยมุมนี้สวยมากเลย
น้ำตกแห่งนี้ชื่อว่าน้ำตกแดดต่อใจ แดดต่อใจครับ ฟังเป็นภาษาไทยก็น่าจะคำว่า น้ำตกดีต่อใจ
ตอนนี้ก็เมฆหมอกเข้ามาบังเจดีย์แล้วก็ ยังเห็นม่านน้ำตกอยู่นะครับ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง น้ำตกท่ามกลางเมฆหมอก
เมืองพิลอูลวิลหรือเมืองเหมเมียวนะครับ เป็นเมืองบนที่ราบสูงฉานตั้งอยู่ทางตอนกลางค่อนข้างไปทางเหนือของประเทศพม่าครับ อยู่ในรัฐฉานห่างจากย่างกุ้งขึ้นไปทางทิศเหนือเนี่ย 670 กิโล ใช้เวลาเดินทางจากย่างกุ้งไปเนี่ยถ้าทางรถยนต์ก็ประมาณ10 ชั่วโมงครับ หรือห่างจากมันดาเลย์ไปทางทิศตะวันออกได้ประมาณ 70 กิโลครับ ใช้เวลาเดินทางชั่วโมงครึ่ง คือที่ประเทศพม่าเนี่ยนิยมบอกระยะทางกันเป็นชั่วโมงครับ นี่น้ำตกที่สวยงามมาก เมืองพิลอูลวิล แดดต่อใจ หรือน้ำตกดีต่อใจ โอ้โห มันน้ำตกใหญ่โตแล้วก็สูงมากเลยทีเดียวครับ อันนี้ชั้นล่างครับ ถ้าเดินทางไปจากมันดาเลย์น้ำตกนี้จะถึงก่อนครับ อยู่ที่อำเภออเนสกัน แล้วที่เมืองพิลอูลวิลเนี่ย มันยังมีบรรยากาศของสวนโบตานิกการ์เด้นครับ โอ้โห มันเป็นสวนสาธารณะดอกไม้ที่สวยงามมากทีเดียวครับ สวนนี้สร้างตั้งแต่สมัยอังกฤษปกครอง คือเมืองพิลอูลวิลเนี่ยสมัยอังกฤษปกครอง เขาใช้เป็นเมืองที่เป็นเมืองทหารนะครับ มีนายพลเมเมียวเนี่ยมาดูแลอยู่ เมืองนี้ก็เลยชื่อว่าเมืองเมเมียว มีสวนโบตานิกการ์เด้นเนี่ย มันเป็นสวนใหญ่ที่อยู่กลางเมืองสวยงามมาก มีไม้ดอกไม้ประดับ แล้วก็ข้อสำคัญคือภูมิประเทศในการจัดสวนเนี่ย มองไปมุมไหนมันก็สวยงามมากครับ ถ้าไปพิลอูลวิลเนี่ยจะเจอสวนสาธารณะที่เป็นสวนลักษณะแบบนี้เนี่ยหลายสวนทีเดียวครับ ทั้งเป็นสวนของรัฐบาลและสวนของเอกชนครับ ทุกสวนก็จะเก็บค่าเข้าชมนะครับท่านผู้ชม จะมีดอกไม้เมืองหนาวดอกไม้เมืองร้อน เอาเป็นว่า Pyin Oo Lwin เนี่ยมันสูงจากระดับทะเลปานกลางประมาณ 1,000 เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นที่เมืองนี้จะมีอากาศหนาวเย็น มีน้ำตก มีดอกไม้ มีภูมิประเทศที่สวยงาม ประชาชนน่ารักครับท่านผู้ชม ส่วนมากจะเป็นชาวฉานครับ สถานที่แห่งนี้จะมีทะเลสาบใหญ่จึงเรียกว่ากันดอจี
ผีเสื้อเยอะเลย
Lake Botanic Garden ครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นก็
ที่แปลงนี้เป็นดอกลักเล่เป็นส่วนใหญ่
ถ้าจะค้นหาใน Google เวลาไปก็ต้องกันดอจี Lake นะครับท่านผู้ชมที่นี่จะมีโอ้โหสวนพฤกษศาสตร์ Botanic Garden
โซนนี้จะร้านอาหาร
มีพิพิธภัณฑ์เยอะมากเลยทีเดียวครับ และที่บนเนินเขาใจกลางเมืองของ Pyin Oo Lwin จะมีวัดสำคัญอยู่บนเนินเขาทีเดียวนะครับแน่นอนถ้าไป Pyin Oo Lwin ก็ต้องไปไหว้พระที่วัดนี้สวยงามอลังการศักดิ์สิทธิ์ครับ วัดนี้เรียกว่ามหาอังคันตูพาโกด้าครับมหาอังคันตู อยู่บนเนินเขาครับท่านผู้ชมผมไปไหว้ที่วัดนี้ก็เอาเป็นว่าวิวทิวทัศน์สวยงามเอาเป็นว่า วันนี้ฝนก็ชุ่มฉ่ำที่ Pyin Oo Lwin ฝนจะตกบ่อยครับเอาเป็นว่ามันเป็นศิลปะพม่าที่สวยงามทีเดียวครับ ใกล้ๆกับมหาอังคันตูเนี่ยนะครับพาโกด้าเนี่ยก็จะมีสวนสาธารณะของเอกชนเรียกว่า B Fall B E เนี่ยนะครับถ้าค้นหาไปใน Google ต้องค้นหาคำว่า B จุดแล้วก็ E Fall นะครับไม่ต้องเติม S นะครับ B Fall นะครับแล้วก็จะพบแล้วก็ไปที่นั่นเลยจะมี คาเฟ่มีสะพานกระจกมีสลิงมีกระเช้าลอยฟ้าเอาเป็นว่าเป็นสถานที่ที่สวยงามน้ำตกนั่นมันเป็นน้ำตกธรรมชาติครับแต่เขามาตกแต่งสร้างเจดีย์มันเป็นทิวทัศน์ที่สวยงาม หลังจากที่ไปเดินสะพานกระจกถ่ายรูปที่ B Fall มาอย่างงดงามแล้วนะครับท่านผู้ชมเพลิดเพลินจำเริญใจจะเดินทางต่อไปที่วัดลุมพินีสวนลุมพินีครับ วัดแห่งนี้เนี่ยไม่มีแผนที่ใน Google ต้องถามคนพื้นเมืองแล้วก็เรียกเป็นภาษา พม่าว่า กันเก้าตาต่องต่องก็แปลว่าภูเขาแล้วครับกันเก้าตาต่องนะครับที่เมือง Pyin Oo Lwin นี่แหละแล้วก็ขับรถไปนะครับ คือสวนลุมพินีวันเนี่ยที่แคว้นเนปาลเนี่ยนะครับเป็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้าประสูตินะครับท่านผู้ชมแต่ว่ามันเป็นสังเวชนียสถานส่วนใหญ่วัดหลายๆวัดในพม่าเนี่ยก็จะสร้าง สวนลุมพินีวันไว้แบบนี้แล้วก็มีพระพุทธรูปมากมายเลยทีเดียวทั้งนั่งทั้งยืนนะครับปางต่างๆเยอะแยะมากมายก็เป็นสถานที่ที่อย่างที่พะอังก็จะมีนะครับสวนลุมพินีที่นี่เนี่ยนะครับที่เมืองพินอุลวินเนี่ยก็จะมีสวนลุมพินีเช่นเดียวกันนะเป็นวัดที่อยู่ห่างไกลออกจากเมือง Pyin Oo Lwin ออกไปหน่อยแต่ว่าโอ้โหมีพระพุทธรูปเยอะทีเดียวท่านผู้ชมโพซี่ก็บอกว่าอ่ะ คุณอนันต์ไปที่นี่กันหน่อยถามชนพื้นเมืองแล้วบอก ไหนๆมา Pyin Oo Lwin แล้วไปไหว้พระกันหน่อยวัดนี้เรียกกันว่านะครับ กันเก้าตาต่องนะครับพาโกด้าเอาเป็นว่าก็ได้มีโอกาสไปมันเป็น unseen ที่คนไม่ค่อยได้ไปกันเท่าไหร่ละครับก็ถือโอกาสที่จะไปดูพระพุทธรูปไปไหว้พระพุทธรูปเอาเป็นว่าก็รู้สึกดีการทางไปก็เป็นถนนลาดยางไม่กว้างมากแต่ว่าไม่แออัดครับท่านผู้ชมก็เงียบสงบดีครับพระพุทธรูปเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่กันเก้าตาต่องเนี่ยนะครับท่านผู้ชมเมือง Pyin Oo Lwin หลังจากนั้นก็จะกลับมันดาเลย์แล้วล่ะครับท่านผู้ชมเมือง Pyin Oo Lwin เป็นเมืองที่สวยงามเป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวมากแต่จะบอกท่านผู้ชมว่าถ้าจะไป Pyin Oo Lwin ในช่วงนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้าไม่จ้างรถเหมาไปถ้าจะไปเอง backpack ไปเนี่ยไม่ค่อยสะดวกเหตุผลก็คือมันมีการตรวจตราค่อนข้างเยอะเพราะว่าปัญหาการเมืองภายในของพม่าครับท่านผู้ชมเอาเป็นว่าที่นี่จะเป็นชนเผ่าฉานเป็นส่วนมากนะครับนี่ครับกันเก้าตาต่องเอาเป็นว่าเขาถ่ายรูปเก็บไว้เยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับ
ไปไหม เธออยากจะไปกับฉันไหม เดินทางให้ไกลแสนไกล มีเพียงแค่เธอกับฉัน โลกใบนี้ช่างกว้างใหญ่ ฉันอยากจะพาเธอไปด้วยกัน แค่เราสองคนเท่านั้น เธอจะว่าไง ฉันจะพาเธอเดินทางท่องเที่ยวไปไกลแสนไกล หลีกหนีความวุ่นวายที่คอยทำร้ายหัวใจเรา ใช้ชีวิตตามต้องการลืมเรื่องวันวานที่มันเศร้าสลัดความทุกข์ของสองเราทิ้งมันไป ไม่ถือสา ใครจะว่าอะไรไม่ถือสา ชีวิตของฉัน ฉันใช้มันอย่างคุ้มค่า แล้วจะบ่นจะด่าไม่สนใจ เธอเท่านั้น จะรักจะแค่ก็มีเพียงเธอเท่านั้น
วันนี้ 13 กรกฎาคม 2567 ครับ ผมนั่งอยู่ที่หน้าน้ำตก แดดต่อใจเมืองอเนสกัน เมืองพินอุลวินเนี่ยนะมองผ่านรั้วลูกกรงไปเนี่ยครับ เราจะเห็นน้ำตกแล้วก็มีวัดอยู่ด้านบนนั่นนะครับ ช่วงนี้เดือนกรกฎาคมก็กลางฤดูฝนแล้วล่ะครับนี่ ภาพน้ำตกสวยมากเลยอะ เดี๋ยวแบบไง นั่งดูน้ำตกอยู่ตรงนี้ นี่ห้องพักเขาเนี่ย ดีมากเลย คืนหนึ่งเนี่ย เขาก็คิดอยู่ 250,000 นะรวมอาหารเช้า ก็มาเดินสะพานกระจกที่ BE4 คือผมก็มาเป็นครั้งที่2นะครับท่านผู้ชม ที่มาครั้งนี้ <laughs> บอกตรงๆเลยว่ามันเหลือเวลามันมีเวลาว่าง นะครับก็ไม่ได้ ถือว่ามาดูความสวยงามทางธรรมชาติก็แล้วกันนะครับ คือมันเป็นความสวยงามทางธรรมชาติที่ถูกตกแต่งเพิ่มเติมโดยฝีมือมนุษย์เป็นต้นว่าน้ำตกเนี่ยมันเกิดจากธรรมชาติแต่ว่าสะพานกระจกเนี่ยมาสร้างเพิ่มนะเพื่อเก็บเงินพูดง่ายๆเสียค่าเข้ามาแล้วเนี่ย ต้องมาเสียค่าสะพานกระจกอีก ถ้าเราไม่อยากเดินบนสะพานกระจกก็ไม่ต้องเสียตังค์ ก็ ประมาณ 40 บาทประมาณ20 บาทนะคนต่อคนนะไม่แพงนะครับ แต่ว่าน้ำตกเนี่ยก็สวยมันเป็นน้ำตกธรรมชาติ เดี๋ยวผมจะส่องกล้องลงไปเห็นน้ำตกก็แล้วกันนะครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือน้ำตก แดดต่อใจ ที่เมืองอเนสกันนะครับท่านผู้ชมก็ผมก็มาพักอยู่เนี่ย แดดต่อใจ วิวรีสอร์ทนะครับอยู่ตรงข้ามกับน้ำตกเลยเราจะได้เห็นภาพวิวน้ำตกอย่างเต็มตาคืนหนึ่งก็เขาก็คิดราคา 250,000 หารได้125ก็ประมาณ 2,000 นะครับท่านผู้ชม คุ้มไหมคุ้มมากเลยค่าวิว200 ล้านธรรมชาติได้สร้างสรรค์สิ่งที่สวยงามที่เมืองอเนสกันครับ Pyin Oo Lwin นะครับ เขตรัฐฉานครับ ประเทศพม่าสวยมาก
เธอเท่านั้น จะรักจะแค่ก็มีเพียงเธอเท่านั้น จะคอยห่วงใยจะเฝ้าดูแลกันและกัน จะเคียงข้างกันตลอดไป ฉันจะพาเธอเดินทางท่องเที่ยวไปไกลแสนไกล หลีกหนีความวุ่นวายที่คอยทำร้ายหัวใจเรา ใช้ชีวิตตามต้องการลืมเรื่องวันวานที่มันเศร้า สลัดความทุกข์ของสองเราทิ้งมันไป ชาดีดา ชาชิดาดาดาดีดา ชาชิดาดาดาดีดา โอ้ ฉันจะพาเธอเดินทางท่องเที่ยวไปไกลแสนไกล หลีกหนีความวุ่นวายที่คอยทำร้ายหัวใจเรา ใช้ชีวิตตามต้องการลืมเรื่องวันวานที่มันเศร้า สลัดความทุกข์ของสองเราทิ้งมันไป ฉันจะพาเธอเดินทางท่องเที่ยวไปไกลแสนไกล หลีกหนีความวุ่นวายที่คอยทำร้ายหัวใจเรา ใช้ชีวิตตามต้องการลืมเรื่องวันวานที่มันเศร้า สลัดความทุกข์ของสองเราทิ้งมันไป สลัดความทุกข์ของสองเราทิ้งมันไป สลัดความทุกข์ของสองเราทิ้งมันไป
นี่คือภาพภายในวิหารมหาอันตูกันทาพาโกด้าครับที่เมืองพินโอลวิน สวยงามศักดิ์สิทธิ์สงบมากเลยครับท่านผู้ชม ก็สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ เมือง Pyin Oo Lwin ประเทศพม่าขอให้ทุกคนโชคดีสุขภาพแข็งแรงครับ ถ้ามีโอกาสผมอาจจะได้ไป Pyin Oo Lwin อีกเป็นครั้งที่3ท่านผู้ชมครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ